สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางแต้มสองตัวเอ่อแต้มสามตัวบน แนวทางของแอดนำพูเนาะพี่น้อง แต้มรวมสามตัวบนงวดที่แล้ว เอ่อเพิ่นเข่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า แต้มสามตัวบนอยู่ที่แปด เอ่อเจ็ด แปดห้าเนาะจ้ะ อ่ะมักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางของแอดนำพูเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แอดนำพูเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่แหละค่ะพี่น้องค่ะอ่าสิบล่างกับแนวทางบอกล่างมัดโฮมกันเนาะจ้าพี่น้องได้สองตัวล่างอยู่ที่สี่สอง สี่เก้า หกสอง หกเก้า แปดสอง แปดเก้า ศูนย์สอง ศูนย์เก้า สองสอง และสองเก้าเนาะพี่น้องเอาคันมากะจวดจ้าน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางสองตัวตรงๆเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับล่างอินทรเทวนครเนาะจ้ะดับล่างอินทรบอกว่างวดที่แล้วดับหกเอาอยู่ได้ออกสามศูนย์ว่าสั่นเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าดับเก้าล่างว่าสั่นพี่น้องอะผู้ใดมักเก่าก็จวดจ้าได้คือเก่าเนาะเพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางจ้าเขากวดว่าสั่นจ้าเขากวดงวดที่แล้ว เลขเด่นเพิ่นดึงหนึ่งเจ็ดแปดมาทั้งเจ็ดมาทั้งแปดเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาตามต่อจากงวดนี้เลขเด่นอยู่ที่ว่าสั่นมาสิบหน่วย อ่ามาหลักหน่วยบนว่าสั่น ปักหลักหน่วยบนงวดที่แล้วเพิ่นบ่เข้าเด้อพี่น้องก็ ปักหลักหน่วยบนงวดที่แล้วบ่เข้าเนาะค่ะ แต่ว่าเข้าเด่นบนเนาะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่าศูนย์สี่ห้าเด่นสุดปักหลักหน่วยบนว่าซั่นเนาะพี่น้อง แนวทางของจ้าเขากวดเนาะจ้าต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาครบบนว่าสั่นอันนี้น่าจะเป็นแนวทางของบ่าวไทยหย่อเนาะพี่น้อง งวดที่แล้วเขาอ่าแปดเจ็ดสองเลยเนาะค่ะเนาะ มาตามต่อจ้าพี่น้องคะงวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ มาครบสามตัวเทิงเด้อว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นว่าเนาะเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้ สำหรับผู้ใดมักแนวทางของบ่าวไทยหย่อเนาะจะมาครบสามตัวเทิงเนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางป๋าจัดให้ว่าสั่นพี่น้อง ป๋าจัดให้แล้วบอกว่าเด่นอยู่ที่หนึ่งเนาะจากงวดนี้เด่นอยู่ที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอ่อ เพิ่นบอกว่าเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่ง และแปดหนึ่งว่าสั่นจากแนวทางของเงินป๋าจัดให้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแนวทางอ่าย่ายกระซิบว่าสั่นออกมาให้ครบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งป๋าจัดให้ทั้งย่ายกระซิบว่าสั่นพี่น้องว่า เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เด่นสองเนาะจากงวดนี้เนาะเด่นอยู่ที่สองว่าสั่นสองสี่กับสองเก้าจากแนวทาง เอ่อ ย่ายกับสิบเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยล่างมาเบิ่งหลักสิบเพิ่นก่อนเนาะค่ะสิบหน่วยล่างอาจารย์คมอยู่ที่หลักสิบอยู่ที่ศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกเนาะจากงวดที่ละหลักสิบมาสามเนาะค่ะเนาะ งวดนี้แล้วบอกว่า หลักหน่วยอยู่ที่เก้าศูนย์หนึ่งห้าหกมาเบิ่งชนกันอยู่ที่ ศูนย์หนึ่งห้าหกเนาะพี่น้องเนาะ สิบหน่วย ชนกันอยู่ที่ศูนย์ห้าหกเนาะค่ะศูนย์หนึ่งห้าหกเนาะพี่น้อง จากแนวทางของอาจารย์คมเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิงค่ะฟันล่างตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ วิ่งล่างตัวเดียวงวดที่แล้ววิ่งสามมาสามศูนย์เนาะจ้ะเพิ่นมีสองสูตรด้วยพี่น้องงวดนี้เพิ่นปล่อยมาสูตรเดียวเนาะจ้ะสูตรที่เพิ่นเข่าเดินดีเนาะจ้ะ งวดนี้บอกว่าเก้าล่างว่าสั่นอาจารย์คมให้ฟันล่างตัวเดียวอยู่ที่เก้าเนาะจ้ะ เก้าอะไรดีว่าสั่นเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้อ่าหนึ่งทับเจ็ดทับหกหกเนาะจ้ะเลขลับวง เลขลับวงในกองฉลากเนาะจ้ะ อ่าสี่สองสองสี่ตัวเดียวเน้นๆเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้น่าจะมาแห้งนะเลขตัวนี้พี่น้องค่ะสี่สองสองสี่นี่เนาะค่ะเนาะ น่าจะมาแรงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางพี่ใหญ่สั่งมาว่าสั่นเลขของพี่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเด่นเก้าว่าสั่นพี่ใหญ่แล้วว่าเด่นอยู่ที่เก้าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งสามตัวหกเก้าศูนย์และหกเก้าหนึ่งอ่ะมากระจวดน้ำเพิ่นได้โหลดเด้อว่าสั่นพี่น้องค่ะ อ้าวผู้ใดมักแนวทางพี่ใหญ่ก็จวดจ้าดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแม่นบุรพาวสันพี่น้องคะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าอ่าชุดเดียวเน้นๆเก้าแปดแปดและแปดแปดว่าสั่นใส่ยาวๆไปเลยเด้อว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นว่าเนาะอ่าผู้ใดมักแนวทางของแม่นบุรพาแคปหน้าจอเลยจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาแนวทางแบ่งปันแบ่งปันข้อมูลสิบลางกับเลขมหาลาภมาจับมาโฮมกันเนาะพี่น้องเพิ่นได้ออกมาอยู่ที่หกเจ็ด หกสอง แปดเจ็ดและแปดสองพี่น้อง อ่าเหลือแต่หกเจ็ดกับหกสองเด้อพี่น้อง แปดเจ็ด แปดสองติดดับแนวทางของอาจารย์ชนะพลเนาะค่ะหรือว่าผู้ใดมักแปดเจ็ด แปดสองจวดจ้าน้ำเพิ่นได้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าแปดดับลางว่าสั่นเนาะค่ะเนาะ ว่าไปตามสูตรเพิ่นคือเก่าหรอเนาะพี่น้องคันผู้ใดมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอ่า คุณหน่อยเมืองการว่าซั่นพี่น้องเพิ่นให้มา อ่าหนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าห้าเก้า สองตัวหลังอยู่ที่สองเก้าและสามเก้าเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขบ่หนาลงทุนลางแนวทางของแอสตางเนาะจ้ะงวดที่แล้วเลขบ่หนาลงทุนลางเอาอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะมาตามต่อจ้างวดนี้แอสตางเราบอกว่า เลขบ่เป็นตันอ่ามาลงทุนคือดับลางเนาะจ้ะคือเก้าแปด สองเจ็ด หนึ่งสี่ สี่สาม สามศูนย์ หกเก้า เจ็ดสอง ศูนย์หนึ่ง แปดห้าและห้าหก บ่เป็นตาลงทุนข้างล่างเด้อว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอัน อ่าเด่นล่างล่องเบิ่งจักงวดกันหน้าว่าสั่นอ่า แนวทางของอาจารย์ชนะพลเราบอกว่าเด่นล่างว่าสั่นสามหนึ่งห้าเจ็ดมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นล่องเบิงจักตั้งกันหน้าว่าสั่นพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นล่องว่างสูตรเด่นล่างกันหน้าว่าสั่นจากแนวทางอาจารย์คมเนาะค่ะเอ้ยอาจารย์ชนะพลเนาะค่ะเด่นล่างอาจารย์อ่าชนะพลเนาะค่ะงวดแรกล่องเบิงกันหน้าว่าสั่นเนาะค่ะเพิ่นว่าเนาะอ่าผู้ใดมักแนวทางอาจารย์ชนะพลก็แคปหน้าจอเลยจ้ะเด่นล่างเพิ่นว่าสั่นล่องว่างเป็นงวดแรกว่าสั่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่างตะเลขดับเพิ่นก็เลยล่องว่างเลขเด่นเบิ่งกันหน้าว่าสั่น สามหนึ่ง ห้าเจ็ด ว่าสั่นพี่น้องอ่ะผู้ใดมักแนวทางเลข เด่นล่างของไออาจารย์ชนะพลก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดน้ำเพิ่นได้คือเก่าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางวิ่งบนงวดที่แล้วอ่ะเพิ่นบ่เห็นเพิ่นบ่เห็นบ่เห็นของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ หาแล้วเพิ่นถามว่ายายไพ่ขอแนวทางเลขอัน เด่นบนของอันแอดเปิลแนวว่าซั่น อันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นสูตรตัวเดียวแอดเปิลว่าซั่นพี่น้องจ้า งวดที่แล้วมาเจ็ดบนเนาะจ้ะเพิ่นว่างเจ็ดบนเลขเพิ่นมาบนมาล่างได้เด้พี่น้องเนี่ยสูตรเด็ดเน้นตัวเดียวแอดเปิลว่าซั่นถ้าเพิ่นว่าเนาะ เบิ่งดีๆพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อนมาได้ทั้งเทิงเลยทั้งล่างล่ะพี่น้องงวดที่แล้วว่างเจ็ดมาเจ็ดบนเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นว่างสี่เนาะค่ะเนาะ วางสี่ เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของสูตรเด็ดเน้นโตเดียวมาได้ทั้งเทิงได้ทั้งล่างจากแนวทางของแอดเปิลพารวยเนาะจ้ะงวดที่แล้วยายไพหาบ่พอเนาะพี่น้องเนาะ หาไม่เจอเนาะจ้ะพี่น้องก็ถามมาหลายเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นให้เจ็ดเนาะค่ะเพิ่นให้เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดมาบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะออกแปดเจ็ดสองเนาะพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าเลขเด็ดตัวเดียวแอดเปิลให้สี่เนาะพี่น้องสี่มาว่าซั่นพี่น้องจ้างวดนี้เอาผู้ใดมักแนวทาง อันสูตรนี้มาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเพราะว่าเพิ่นบ่ได้บอกว่าเด่นบนเด่นล่างเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าสูตรเด็ดเน้นโตเดียวของแอดเปิลเนาะจ้ะสี่มาได้ทั้งบนและล่างสีอย่างพี่น้องจ๋าจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า